ตรงไปตรงมา พูดจาเข้าใจได้ง่าย
ยิ่งมาที่ Ford RMA เนี่ยคือประทับใจทุกอย่าง
บริการดีทุกอย่างตั้งแต่วันแรกที่มาสอบถามเรื่องรถแล้วก็จนถึงวันนี้คือบริการดีมากครับ
โอเคครับใน Everest ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงกลางจะเห็นรูปความเร็วแล้วก็รูปรถที่เวลาลงเขานะครับ อันนี้จะสังเกตได้ว่าตอนนี้จะเป็นทางลาดแล้ว เวลาเราลงนะครับ อันนี้คือเวลาควบคุมความเร็วขณะลงเขา เรากดปุ๊บ ระบบควบคุมความเร็วลงทางชันพร้อมทำงานนะครับ ทีนี้เราสามารถปล่อยเบรกและคันเร่งได้เลยนะครับ อันนี้นะตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่คันเร่งหรือเบรกเลยนะครับ ตอนนี้รถกำลังจัดการกับความเร็วลงให้แบบช้าๆอัตโนมัติ อันนี้คือการทำงานของระบบ Hill Descent Control นะครับ